ทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับเด้อ พอดีกะนี่แหละครับ บรรยากาศนะครับเนาะ งานวัดโชคชัยโนนขวางครับ มื้อที่สอง ฝนตกมาพี่น้องเอ้ย ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ฝนเทมาครับ หมอลำหยุดเล่นพี่น้อง
โอ้ย บ่ ถ้าไปไอ้ก็ไม่พวกไอ้เครื่องดนตรี
ว่างเปล่าหมดเลยครับ แตกบึ้มเลยครับพี่น้องเอ้ย ฝนกำลังเซาพี่น้องเอ้ย หมอลำกำลังเล่นพี่น้องเอ้ย หมอลำกำลัง ฝนกำลังหยุดครับพี่น้อง กำลังเข้าสู่สภาพปกติแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนหยุดแล้วครับบัดนี้ มื้อที่สองครับพี่น้อง อีกมื้อหนึ่งมาเบิ่งหมอลำเด้อครับ มื้ออื่นกะอีกมื้อหนึ่งครับ มื้ออื่นกะเสียงอีสานครับ มื้อนี้คำผุนได้เวียดพี่น้อง ภาพบรรยากาศฝนตกครับ แต่ก็บ่แฮงดอกครับ พอเฮ็ดให้หมอลำหยุดเล่นนะครับ ตอนนี้ก็เซาแล้วพี่น้อง ตกประมาณ 10 นาทีนี่แหละครับ บรรยากาศครับ เย็นชุ่มฉ่ำดีครับพี่น้องเอ้ย